สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูภาพ render นะฮะของ Toyota Innova Crysta ปี สองพันยี่สิบสาม ใหม่กันนะครับ โดยมีรายงานว่า Toyota Innova ตัวใหม่นี้นะฮะกำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการพัฒนาแล้วนะฮะ สำหรับภาพ render นี่ฮะจะเห็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมกับไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ที่ดูสปอร์ตขึ้นด้วยนะครับ รวมถึงไฟตัดหมอกด้วยนะฮะ ส่วนในแผงประตูหลังนะฮะก็จะมีการปรับปรุงใหม่รวมถึงชุดล้ออลลอยใหม่ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในส่วนของ interior ภายในกันบ้างนะฮะ จะเป็น Layout Dashboard ใหม่นะฮะ ฟีเจอร์ที่หรูมากขึ้นนะครับ รวมถึงมีการใช้วัสดุใหม่ๆขึ้นด้วยนะฮะ หรืออาจจะมาพร้อมกับซันรูฟเบาะนั่งระบายอากาศ อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ในส่วนของระบบส่งกำลังนะฮะ ก็อาจจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลต่อไปนะครับ แต่อาจมีข่าวลือนะฮะว่า Toyota อาจจะเสริมเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะแบบไฮบริดมาด้วยก็เป็นได้นะครับ อันนี้ต้องรอดูนะครับ ในส่วนของ Toyota Innova ใหม่นะฮะปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ คาดว่าจะเปิดตัวทั่วโลกในช่วงครึ่งหลังของปีนี้นะครับ โดยมีอินโดนีเซียนะฮะเปิดเป็นเจ้าแรกนะ ตามด้วยตลาดอื่นๆนะครับ เช่นอินเดียแล้วก็ไทยเรานะฮะ สำหรับโมเดลใหม่นี้นะครับ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะ รอไว้เลยนะฮะ หลังจากการเปิดตัวในอินเดียคาดว่าจะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับ สำหรับเครดิตนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ rushlane ดอท คอม ด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ